กอแดงเห็นดอกหนึ่ง
แม่นครับผม
โอ้ย
ขึ้นยากบ่
เอาเด็กบริสุทธิ์พุดพองแฮะ
แม่นคือออกห่างเพิ่นเนาะ
ผมนี่สิทายาวให้ ตุ่มเห็ดขาวพาวสัน
แม่เพิ่นได้เนาะ
จ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองแม่น้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่น้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่ 21 ธันวาคม 2567เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เขาไม้เก่าไม้เดิมจ้ะมารอเบิ่งทางป่าบ้านน้องจองตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะในบรรยากาศที่
หนาวครับผม
หนาวแฮงเนาะ
วันนี้15 องศาเนาะ
ขับรถมา <laughs> มือสีดหมดเลยจ้ะหนาวจนปวดมือจ้ะพี่น้องจ้ะไปลุ้นนำกันเบิ่งจ้ะในบรรยากาศหนาวๆนี่มีหนอนสิหมานเห็ดบ่จ้ะไปลุ้นนำกันจ้า
เป็นกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกมันเป็นขาวดินเนาะ
แม่นครับผม
นำเห็ดขาวดินจ้ะ บานแต่ว่ายังบานงามอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
ตูมเอ้า บ่ได้ตัดอีก เกี่ยค่อยๆกับหลุมดอกนี้ก็ได้ จุ่ม
มาเอามาแล้วเนาะ
จ้ะ โอ้งามแฮะ
จุ่ม
เห็ดน้ำหมอก
แม่นครับผม
เลยจ้า งามอยู่
มันที่ไหนวะทางเอาใหม่นี่
เครื่องหนึ่ง
ไหนเนาะ
ได้อยู่
เอายังแข็งเลยครับผม จุ่มเพิ่นเนาะ
ต้นนี้ตูมโอ้ยหญ้าเนาะ
เขาบังครับ
มองละดอกสองดอกจ้า
แม่นครับผม
ตูมงามๆเลยจ้ะ
แม่นครับผม คือออกห่างเพิ่นเนาะ
เบิดไปนำแล้ว
แม่นครับผม
ตะมุตะมิ เห็ดน้ำหมอกเห็ดฤดูหนาว
แม่นครับผม
มีตะกล่องตรง ได้บ่
ได้เนาะแต่ต้องมาได้ปะ
ได้อยู่จ้ะแข็งอยู่
ได้อยู่
น้อย
แต่ครึ่งหนึ่งปะ
ครึ่งหนึ่งแต่ว่าแข็งอยู่ ตุกปุกแห้ง โอ้ดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนาดีเมื่อวานเข้ามา
เข้ามาอยู่แต่เขาบ่เห็น
บ่เห็น มันอยู่ใต้
กำลังขึ้นมาจาก โอ้ทางนั้นไม่หน่อย
คุณดิ
อาจจะมีหอยไก่เขียแน่นอนนี่ไม่น่าเป็นนะ
ไปเอา
นี่ อาจจะมีหอยไก่เขียแน่นอนเพราะอยู่ไก่วัดนั่นมันน่ะนะ
มา ทินเพิ่นนี่นี่ เขามาหากินทินเพิ่นนี่นี่ ดอกงามมาก
ก็ลูกน้องมีหน่อยบ่ทันมาอยู่มื้อนี้
บ่เห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นเห็นแลนมา
แล่นเล่นอยู่ไสบ่นี้ แต่ได้ยินเสียงเห่าเพิ่นอยู่นะ
จ้ะ นี่ก็ โอ้คุณ นกแจ่มเลย
นี่
ถ่ายยาวๆให้ดูเลยไม่ต้องตัด
เฮ้ยมีอะไรเดี๋ยวเหยียบได้เป็นที่คางเสริมไม่หน่อยเห็นบ่
นี่บ่ เริ่มเห็นสิ
ไม่เพิ่นนาเนาะ
จ้ะตุงตุง
ไก่เคียขี้ดินทม เอาไปแล้ว
ได้ นะ
ข้างในมีหน่อยอีก
ได้ละ
นี่แล้วก็ขาว มาแล้ว
จ้ะ เอาเด็กบริสุทธิ์ผุดผ่องแฮะ
ไม่เห็นครับผม ได้ปะ
ขาถึกเจาะ
ลงไปนั่นจะสีบ่
บุ้ย
คือเอาไปหก
ออกหกแต่โอ้งามแฮงเนาะดอกใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะบ่แม่นยามฝนจ้ะ
แม่นครับผม
ตองหนาเบิ่งเนี่ยแต่ว่าขาถึกเจาะ สอง
อยู่ใต้ตองเหมือนยางผ่านไปเลยนะพี่น้องดอกรอบนึงเหมือน
จ้ะ นี่ตูมเพิ่น
ยางย้อนกลับมาจะค่อยเห็นมันเป็นตรงนึง เห็นบ่
เอาแล้วจ้า นี่ก็ โอ้ยบ่แม่นถือเหยียบบ่นี่ ว้ายเหยียบ
ได้เหยียบ
เอาบ่ สวยมาก นี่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 หน่อยก็เฮ็ดอย่ามองข้าม
นี่ดอกนึง
ไปอีก โอ้ย หนาวเนาะ
แม่นครับผมเย็นแห้งพี่น้อง
ไปอีกแล้วก็
ได้บ่ได้อยู่
บา จ้าได้
ดอกงาม
เห็ดขาวพราวเสน่ห์ เหลือครึ่งนึง ผมนี่สิทายาวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเลย
แม่นครับผมหอมนี่ ต้องหาถ้าได้เก็บแค่2-3ดอกเมื่อวาน
มื้อนี้หลายเนาะ
แม่นครับผม
หลายแต่ว่าเป็นตองหนาจ้ะ
ก็ ไปตองพุ่นนะเขาต้องเคลียร์ หาจังซี่เพิ่นว่าซั่นเพิ่นได้เปื่อยถิ่มก็มีเนาะมีน้อยเนาะ
จ้า
ว่าเราบ่ได้เคลียร์ครับผม
มันบอกเมื่อวานยังบ่เห็นเลย
เห็นครับผม ก็ไปจงมาก็มี
โอ้ยเจ้าก็
อยู่ข้างในอีกดอกหนึ่งนะ
ไหน
นั่นเด้ อยู่ไกลเสือนี่เห็นบ่ เห็นแต่ขาเพิ่น พี่น้องมาหาเห็ด
แค่อะไรตะเกาะ
นี่ดิ
โอ้ นี่นี่โอ้ยเจ้าของเพิ่นมาหอดก่อน เอาก่อน
อิ่มแล้วบ่จักนอน นอนนิ่งเลย บรรยากาศหนาว
เย็น
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเนี่ย รอเห็ดขาวดินครับ พอได้เล่มจ้ะ
แม่นครับผม
ห่างๆแต่ก็ ดีกว่าบ่มีเนาะ
แม่นครับผมมีเห็ด ข้าวดินเห็ดเก็บนี่ก็แกงแซ่บคือกันครับพี่น้อง
เห็ดขาวดินนี่ก็สุดยอดแล้วยามนี้
ก็มาไปหาปลาน้ำได้บกเร็วนะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะไป
สปีจังบ่บกเร็วไป
อยู่เหงาอันนี้สิ
น้ำปีนี้บกเร็วครับผม
นี่เป็นมาจุ่มกันอยู่เหงาอันนี้โอ้ย อยู่ตื่นแห้งเนาะ
แม่นครับผม ส่วนนั้นหนึ่งบ่ได้ได้หลุดออกเลย
ที่
ได้ปะ
ได้
ได้เนาะ
เห็นบ่เพิ่นอยู่ใต้ตอง
ไม่ต้องเพิ่นหนา เพิ่นจุ่มนิดหน่อยก็ยังมีอยู่เดะ
เน่า จ้ะ เพิ่นซุ่มเด้
จะได้เก็บอีกก็ได้นี่เนาะมึงนะ
เก็บอีกอยู่
ว่าจุ่มหน่อยเพิ่นมีหลายครับผมแต่ว่าใบตองเพิ่นหนาแน่เนาะ
แต่ว่าหม้องอื่น จ้ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปมุมใหม่
แม่นครับผม
นี่ถ้ากล้อง
ออกหกแน่นอนอยู่นี่
เก็บเอาละ ที่หกจ้ะ คือดอกงามเลย ดอกงามดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม ออกข้างค่ำคือเก่านะไม่หน่อยเนาะ
ดู เปิดไว้
หาแต่น้ำข้างค่ำนะครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็ออกแต่ข้างค่ำเพราะว่าเดินแหงคนดอก
จ้ะ พี่
หนึ่งเด้อ
นี่ก่อน
นี่ได้
ดิ
แต่ตองนี่
โอ้คือบ่
บ่เห็นท่านนางบ่ถึงมุมเพิ่น ใส่เลย
พูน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 
นี่ไม่รู้จะได้พี่น้อง
แม่นบ่เนาะเกี่ยวไว้ จุ่มหน่อยค่ะ ปิดไว้
เป็นไร
โอ้งามแฮง
ไว้เก็บอีกเนาะ
จ้ะ เขี่ยถือค่อยๆกันโดดนี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้
ขาเพิ่นอยู่ตื่นเนาะ
ย ดอกงาม
ดอกนั้น
เพิ่น
เป็นอะไรได้
ซุ่มเนาะ
แม่นครับผม
ตูมเพิ่นน่ะ มันเปื่อย
เอาเนาะไว้เป็นเสือครับผม
จ้ะ ให้ตากล้องเก็บผักเม็ก <laughs> บ่พอผักเม็กอีกแล้วเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
เก็บไปมื้อนั้น
มื้อนั้นกินกับอิหยังล่ะ
เฮาซุ่มเห็ดเด้มื้อนั้น
ซุ่มเห็ดเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
พอเพิ่น แบ่งลงไปกินนั่น
จ้ะ ป้าเพิ่นย่างมาพ้อเพิ่นก็ ขอเนาะ ไผย่างมาพ้อก็เพิ่นอยากก็ให้เพิ่นจ้ะเก็บไปไว้ บ่ทันมีแนวกินกับ
ว่าเขาเก็บไปก็หลายอยู่นะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ คันบ่มีแนวกินกับมื้อนี้ก็แช่ตู้ไว้เนาะตากล้องเนาะ
ยอดอยู่เนาะ แม่นครับผม
มื้อใหม่ก็จัง มีแนวก็เอาออกมากินจ้ะ
กินได้หลายมื้อกัน
ต้นใหญ่เลยจ้ะเพิ่นล้มลงเนาะเพิ่นโคน
แม่นครับผม
เพิ่นน่ะเอ้ยยอดขาวงามแฮง งามกว่ามื้อนั้นอีกมื้อนั้นเราเก็บยอดแดงๆเนาะ
แม่นครับเพิ่นอยากแดงแดงเพิ่นว่าเพิ่นสิแก่แล้วบ่เนาะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ นี่ยังอ่อนๆอยู่ เก็บเอาแต่ พอกินนะจ้ะแต่กำหนึ่ง
แล้ววันนั้นเอาไปเอาหมกหลาย
เบิดเนาะ
บ่พอกัน ได้แบ่งกันคนละหน่อยนะไม่น้อยเนาะ
ไปย่างมานะขอในเด้อจักกำ <laughs> ขอในเด้อจักสองสามยอด
เอาไปกินกับป่นนะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ อยู่ถึงเพิ่นเอาถึงบ่เนาะบ่ถึงเนาะ
นี่บ่
อยู่ปลายเพิ่นพูน
บ่ถึงหรอกเดี๋ยวเอาซ้ำที่เพิ่นถึงนะ
ไปเบิ่งมุมเพิ่นมาเนี่ย ถึงบ่ตะกล้อง
โอ้เหยียบไปเลย
นี่ยอดขาวๆนี่
ครับผมโอ้ น้ำแห้ง
เหลี่ยมยุบๆ <laughs> สมๆมันๆเนาะตากล้องเนาะผักเม็ก
แม่นครับผม กินกับลาบงัวก็ได้
เอ้ยว่ามาแล้วก็อยาก ก็ออกเฉพาะ
ช่วงนี้ละ
ช่วงนี้แหละเนาะผักเม็กก็ได้
แม่นครับผม แล้วหมดสอง หน่อยนี่ก็หมดแล้วแต่ก็ว่า
แม่นจ้ะจักหน่อยก็แก่แล้วนี่ ก็สิมีเป็นบางต้นล่ะที่ยังหลงเหลือเนาะ
ข้าวเดียวได้แก่ แม่น ออกจากต้นไหนที่เพิ่นมาทันปลงออก
ออกสวงใส่กับเห็ดบดนี่ล่ะแต่ว่าเห็ดบดเฮายังเงียบอยู่เนาะปีนี้เนาะ
แม่นครับผม น้ำหมอกคนบ่ลงมาจากมื้อหน่อยจังเห็นมีแต่อากาศหนาวเนาะน้ำหมอกก็บ่ปานใด
จ้ะ นี่ได้บ่ถึงบ่
ลอง
จองงาเพิ่นลงมาเลยนี่ <laughs> หากินจังซี่ล่ะจ้ะอยู่นำบ้านเฮาโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งใกล้ๆงามแฮงเก็บเอา
ไปอยู่
พี่น้อยเก็บบ่ถึงเกินมาสูง
เก็บยากอยู่งาเพิ่นนี่ได้เนาะ
เอาที่อ่อนๆเพิ่น พออนุรักษ์ไว้อยู่เด้เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผมอยู่นำบ้านเราก็มีแค่บ่กี่ต้นนี่อยู่ในบ้านเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
เอามา
เพิ่นก็ตัดออกนำก็มีครับ
โอ้ยอ่อนดีแฮะ
ออกมานำอันนี้เลย ออนไลน์ก็สิบ่ขม
บ่ขมบ่อ่อนแฮงเด้อพอดี จ้ะ เก็บแล้วก็ไปลุ้นเห็ดตอนเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมแล้วไม้แล้วอีกหลายไม้อยู่ครับผม
<laughs> จ้า
เดี๋ยวยังอยู่ไกลๆวัดอยู่นะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ไปลุ้นเบิ่งเห็ดนำกันอีกจ้า ยังบางแต่ว่าโอ้ย
ดอกยังได้อยู่เนาะ
คุณน่ะขา
จุ่มขึ้น
สอง จุ่มกับบาน ไก่กันจ้ะ
เห็ดคอแดงครับพี่น้อง จุ่มนึงครับผม น้อยๆ ครับผม
กอแดงเห็นดอกหนึ่ง
แม่นครับผม
โอ้ย
ขึ้นยากปะ
จ้ะ ดอกงามแฮะ
งาม
ไม้สุดท้ายแล้วได้นี่
แม่นครับผม
รอเห็ดก่อเอ้ยยังเห็ดก่อเนาะ
แม่นครับผมจะพาเอาเห็ดกอฟังผม
เห็ดก่อไม้หนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวถ้าว่าได้เขาเลยเนาะเห็ดกอผม
จ้ะ
เอาเลยขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องดอกหนึ่งตะกล่องแยกกันหาก็มีหน่อยครับผมทางเสียออกเมื่อแล้วครับผม กลางแตกหมดแล้วครับพี่น้อง กอแดงครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ห่ม เห็ดกอแดงทางเสียออกเมื่อครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับผมว่าสิมีบ่นิดหน่อยเพิ่นก็ หาอยู่อีกห่มไกลๆค่ำครับพี่น้อง ตะกล่องที่พายางทางคุณว่าสิพอบ่ เห็ดก็ได้เก็บเรื่อยๆครับผม แต่ว่าออกบ่หลายครับพี่น้อง ไม้ละ 2-3 ดอกครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ เวลา 10 โมงก็ยังหนาวอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดบดเฮาจังได้จึงบ่ออกอยู่เนี่ย ปกติ ใกล้ ฮอดช่วงที่ตะกองกับแม่น้อยเก็บปีว่าก็24 25ครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว ขึ้นไปเบิ่งค้อนก็บ่มีครับผม ไปครับพี่น้องถ่ายลุ้นกันต่อครับผมว่ายามไปหาแม่น้อยนี่สิพ้อเห็ดบ่ครับผม ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม ครับพี่น้อง ก็สิได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม แต่กล่องก็ยังมาหาแม่น้อยบางคันเพิ่นว่าเพิ่นได้เก็บ3ดอกน้อยๆบ่แม่น้อย
แม่นจ้ะ
<laughs> เห็ดห่างๆครับผม เห็ดบดก็จะจังได๋เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
ต้องทาลุ้นเบิ่งครับผม
บ่ทันมีข่าวอยู่
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเราครับผม
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
กะถือว่าหมานอยู่จ้ะหลักๆกะเป็นเห็ดขาวดินเลยจ้ะเด็กเกือบเต็มตาเฮาอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ประมาณคือเมื่อวานปานใดจ้ะเมื่อวานนั้นจังมันเห็ดกอแดงแล้วก็ เห็ดขาวดินแล้วก็มาพอเห็ดเบิ่งขามเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับผมแต่มื้อนี้มีแต่เห็ดขาวดิน
จ้ะ
ล้วนๆเนาะส่วนมาก
หลักๆเป็นเห็ดขาวดินเลยจ้ะเห็ดขาวดินนี่เพิ่นสิใหญ่เร็วเนาะ
แม่นครับผมเมื่อวานนี้เราบ่เห็นเนาะ
ดอกตูมดอกหน่อยเพิ่นนั่นสิใหญ่เร็วจ้ะแต่เห็ดกอนี่สิยากใหญ่จ้ะเห็ดกอมื้อนี้ได้เท่าใดล่ะ4 5 6ดอกจ้ะพี่น้อง
6ดอก
ก็ถือว่ามันพอได้อยู่ได้กินเนาะตะกองเนาะเข้าป่าสำไม้เก่าขนาดว่าดินแห้งๆแล้งๆจ้ะก็หาน้ำหมองเพิ่น
แม่นครับผม
ติดห้องติดค่ำไกลๆน้ำเพราะมีความซุ่มให้เพิ่นได้เกิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ถือว่าหมานจ้าแม่น้อยก็สิได้พากลับบ้านจ้า จ้าแม่น้อยพาเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพอได้แกงอยู่ว่าแต่สิบ่ได้แกงเพราะว่ามื้อวานเฮาก็มาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
มื้อนี้ก็มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมาหาคือกันอยู่จ้ะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลายบ่ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเอิ้นกันเนาะ
แม่นครับผม
จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่ได้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่ามิวน้อยกับตากล้องสิพาไปหาหยังสิโซสิมานหยังแน่จ้ะสำหรับมื้อนี้
แม่นครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม